ยังไงก็ฝากกดติดตาม ทุกๆช่องทางของเทวาเจ้าพ่อ 3D เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ
ไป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 กลับบ้านนะ เราลุงแปงอินทระนะ มีอะไรให้ผมช่วยเปล่า
ในช่วงวันหยุดของบาง ก็มักจะมาเที่ยวเล่นดูหนัง เพื่อพักผ่อนชิวๆกับหวานใจ ซึ่งการเดินทางมา ก็เป็นระยะทางไกลพอสมควร ที่ต้องเดินทางออกจากบ้าน เพื่อมาดูหนังที่ห้างแห่งนี้ ซึ่งการพักผ่อนของบาง ก็จะจองรอบหนังในช่วงวันหยุด เพราะเป็นเวลาหลังเลิกงาน และหยุดพักผ่อนในช่วงวันเสาร์ จึงกลับดึกได้ไม่ต้องเร่งรีบ ซึ่งการดูหนังแต่ละครั้ง ก็จะกลับช่วงค่ำปกติ ที่หนังฉายเสร็จแต่ละที ก็ปาไปประมาณเกือบเที่ยงคืน เองไปกับน้องคนไหนวะเมื่อคืน ไม่เอาอย่าพูด เดี๋ยวอีกคนได้ยิน โดยการใช้ชีวิตของบาง ก็มักจะมีหญิงคุยไม่ซ้ำหน้า ด้วยรูปร่างที่มีเสน่ห์ และมีรถขับดูเท่ smart จึงเป็นที่หลงใหลของเราสาวๆ และมีคนคุยโดยไม่ขาดสาย ไอ้บัง เองระวังรถไฟชนกันนะเว้ย แล้วเองจะไม่เหลือใคร ซึ่งเจมส์ก็ได้เตือนบาง ถึงการคบหากับผู้หญิงหลายคน ที่การได้กระทำเช่นนี้ ก็มักจะจบไม่สวยทุกราย และไม่ควรทำพฤติกรรมเช่นนี้ เออน่า ข้าเลือกไม่ได้วะ และไม่พร้อมจะตัดใครด้วย ไอพ่อมาริโอ ในช่วงเที่ยงของวันนั้น เจมส์ก็ได้ขับรถมากับไอริน เพื่อไปตลาดหากินข้าว เหมือนทุกครั้งที่ตนเคยทำแต่เมื่อมาถึงด้านใน เจมส์ก็ได้เห็นบางยืนอยู่ พร้อมกับหญิงสาวคุยกันสองคน ที่สีหน้าบางไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ โดยสถานการณ์ตอนนั้น ก็คงไม่ใช่วันโชคดีของบาง ที่การมาเจอผู้หญิงทั้งสอง นั่นคือเหล่าแฟนๆที่บังคบหา และบังเอิญมาพบเจอกันในครั้งนี้ เจมส์ว่าเจมส์ ซวยแต่เช้าเลย ข้าบอกเองแล้ว ว่าให้คบทีละคน ซึ่งเหตุการณ์ในวันนั้น ก็ทำให้บางนั่งเศร้าทั้งวัน ด้วยสภาพที่ไม่เหลือใคร เพราะการกระทำของตนเองทั้งสิ้น โดยคำเตือนของเจมส์ ก็ทำให้บางหันมองตัวเอง ว่าสิ่งที่ได้ทำลงไป นั้นไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่ ที่ได้ทำกับผู้หญิงทั้งคู่ เอานะบัง อย่าไปคิดมาก เจมส์ คำนี้เองว่างไหมวะ ว่าง จะไปไหนวะ ข้าจองตัวหนังเอาไว้ กะว่าจะไปดูกับเนย แต่ดันมาเป็นอย่างนี้ซะก่อน ข้าว่าจะเข้าไปดูกับเอง ได้ ซึ่งในค่ำวันนี้ บังได้ชวนเจมไปดูหนัง ที่ตนได้จองที่นั่งสองที่ และไม่มีใครไปด้วยในครั้งนี้ เมื่อถึงเวลาในช่วงค่ำ บังกับเจมก็เตรียมเดินทาง เพื่อไปดูหนังที่บังจองไว้ เพื่อไม่ให้เสียเงินฟรีในครั้งนี้ ซึ่งในระหว่างทาง เจมก็ได้ชวนบังพูดคุย เพื่อไม่ให้เกิดการคิดมาก และไม่ให้นางเศร้าจนเกินไป เมื่อเดินทางมาถึงห้าง ก็เป็นบรรยากาศที่รถติด ที่การเข้าห้างในวันนี้ คงจะมีรถที่จอดเต็มลาน เพราะเป็นวันที่หยุดพักผ่อน ซึ่งทำให้คนมาเที่ยวกัน จึงทำให้หาที่จอดได้ยาก ลืมคิดไปว่า วันนี้เป็นวันหยุดด้วย หาที่จอดยากได้เลย เมื่อขับเข้ามาด้านใน ก็จะมีรถจอดเต็มไปหมด ที่การมาดูหนังรอบนี้ คงต้องลุ้นในการจอดรถ ว่าจะไปทันรอบฉายหรือไม่ เต็มหมดเลยว่าชั้นนี้ ขอให้มีที่จอดทีเถอะ พี่จักริด คืออะไรวะจักริด เห็นเขาชอบไปหาที่จอดรถให้ เป็นตำนานข้าเคยได้ยินมา อย่าไปคิดมากนะ จักริดก็ช่วยไม่ได้หรอก ดูจากสถานการณ์ตอนนี้แล้ว แต่เมื่อทั้งคู่วนหาที่จอด ก็ได้มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้น ที่มีช่องจอดรถว่างอยู่หนึ่งช่อง และรถทุกคันก็ขับผ่านไป คล้ายกับว่ามองไม่เห็นช่องจอดช่องนี้ เมื่อมาถึงในช่วง4 ทุ่ม การดูหนังก็ได้จบลง และเตรียมตัวเพื่อเดินทางกลับ ซึ่งการดูวันนั้น ก็ทำให้ทั้งคู่พูดคุยกัน ถึงหนังที่ทั้งคู่ได้ดูมา นั้นมีความสนุกมากน้อยเพียงใด ไอ้บัง เรามาดูหนังรอบดึก เขามาจอดชั้นนี้กันหรือเปล่า เออว่ะข้าลืมคิดไป เมื่อทั้งคู่ออกมาเอารถ ก็ปรากฏว่าบริเวณด้านนอก ได้มีรถตนจอดแค่คันเดียว และมีบรรยากาศที่ชวนหลอนมากๆ ความคิดของเจมส์ตอนนั้น คิดว่าชั้นจอดชั้นนี้ คนดูหนังคงไม่จอดกัน เพราะเป็นชั้นที่เดินมายาก ในเวลาที่ห้างปิดเช่นนี้ เมื่อทั้งคู่ขึ้นมาในรถ ทั้งคู่ก็สังเกตเห็นชายคนหนึ่ง ได้ยืนข้างเสาของลานจอดรถ ซึ่งในเวลานั้น และไม่มีรถจอดสักคัน ก็ทำให้ทั้งคู่เกิดความสงสัย ว่าชายคนนี้มายืนทำอะไร และเมื่อไฟของรถสาดส่องเข้าไป ทั้งคู่ก็พบกับเรื่องตะลึง ที่ชายคนนั้นเดินเข้าไปในเสา จนทำให้ทั้งคู่ขนลุกไปทั้งตัว เมื่อกลับมาถึงบ้าน บังกับเจมส์ก็มานั่งคุยกัน ถึงสิ่งที่เจอในครั้งนี้ ไอ้เจมส์ ข้าว่าเราเจอจักริดแล้วว่ะ ซึ่งเหตุการณ์ที่ได้พบเจอ ก็คงเป็นจักริดที่บังพูดถึง ที่ได้มาหาที่จอดรถให้ ซึ่งตำนานของเรื่องนี้ ก็ได้มีชายที่ชื่อจักริด มาจอดรถไว้ที่ในห้าง และออกไปทำธุระที่ด้านนอก และเมื่อกลับเข้ามา ห้างก็ได้ปิดลงแล้ว จึงทำให้จักริด ต้องนอนเปิดแอร์อยู่ในรถคืนนั้น ด้วยการนอนเป็นเวลานาน จึงทำให้รถได้หมดน้ำมัน และด้านในไม่มีอากาศหายใจ จึงทำให้จักริดเสียชีวิตอยู่ในรถ และผู้คนมักเชื่อกันว่า ถ้าใครต้องการหาที่จอดรถ ก็จะเรียกชื่อของจักริด จนเป็นตำนานของเรื่องเรื่องนี้